สวัสดีครับ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องผมนะครับ สำหรับต่อจากนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นการนำนะครับความรู้ของผมเนี่ยนะครับ มารวบรวมแล้วก็ แบ่งปันนะครับ แชร์ให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่สนใจนะครับ กับการหาเงินออนไลน์จากการเทรด Binary Option นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมก็ คิดนะครับไอตัวโปรเจกต์นะครับในการทำการสอนตรงนี้นะครับ ก็มานานพอสมควรนะครับ แล้วก็คิดว่าเออถ้าเราเนี่ยนะมีความรู้ที่มากพอแล้วเราก็อยากจะมารวบรวม แล้วก็มาสรุปแบ่งปันพี่ๆเพื่อนกันนะครับ และหลังจากนี้ครับมันถึงเวลาแล้วครับที่ผมจะทำมันขึ้นมาโดย มันน่าจะเป็น playlist playlist หนึ่งที่ผมเนี่ยจะแยกไว้นะครับในช่องของเรานะครับ ช่องผมเนี่ยนะครับ ซึ่ง playlist ตรงนี้ผมเล็งไว้ก็คือสรุปนะครับความรู้นะครับทุกอย่างของการเทรด Binary Option ของผมเนี่ยฝากนะครับพี่เพื่อนๆทุกคนนะครับติดตามกันด้วยนะครับว่าเราจะสามารถนะครับสรุปได้ถึงขั้นไหน เพราะว่าตอนนี้นะครับผมคิดว่า ผมสามารถที่จะ สร้างนะครับซีรีส์นี้ขึ้นมาให้มันดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้ว แล้วผมคิดว่าผมพอใจกับความรู้ที่ผมมีนะครับในการแชร์ให้กับพี่เพื่อนๆแล้วนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าสำหรับการสรุปนะครับ ด้านการเทรด Binary Option นะครับ มัน จะเข้มข้นขนาดไหนก็ มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่พื้นฐานจากคนที่ไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับ ไปจนถึงขั้นที่เรียกว่า Advanced หรือว่าถึงขั้นที่สามารถที่จะต่อยอดนะครับ ในระยะยาวไปเทรดต่อในตลาดอื่น ก็ทำได้เช่นกันนะครับ โอเค มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับสำหรับ อี พี ที่หนึ่งนะครับ ผมเนี่ยก็จะมาพูดถึงรากเหง้านะครับของการเริ่มต้นเลยนะครับ คือพื้นฐานทุกอย่างเราจะปูให้ทั้งหมดนะครับอ่ะเรามาเริ่มต้นนะครับสำหรับ อี พี เนี้ยนะครับผมเนี่ยอยากจะเน้นเจาะลึกไปที่เรื่องของมุมมองแล้วก็แนวคิดของการสร้างเงินจากตลาดตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราเนี่ยไม่มีความเข้าใจเรื่องของมุมมอง เรื่องของพื้นฐานการ สร้างแนวคิดที่มันสามารถต่อยอดขึ้นมาได้เนี่ยมันจะยากมากที่เราจะเทรดทำเงินในตลาดนี้ได้นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยเข้ามาด้วยความโลภนะครับ เราจะคิดถึงแต่ว่าเฮ้ยเราต้องเอาเงินเอาเงินเอาเงินเท่านั้น แต่ถ้าเรามองไม่เห็นถึงภาพรวมของมันเนี่ยนะครับ สุดท้ายแล้ว ความโลภมันก็จะครอบงำเรา มันก็จะมาบดบังวิสัยทัศน์นะครับ ตาเราก็จะมองอะไรไม่เห็นเลยสุดท้ายนะครับ เราก็มักจะเป็นคนที่เสียเงินในตลาดนี้นะครับ ดังนั้นจึงเป็นที่มาว่าถ้าเราปรับเปลี่ยนมุมมองและแนวคิดในการสร้างเงินจากตลาดตรงนี้ ถ้าเราปรับตั้งแต่ต้นนะครับ การสูญเสียมันก็จะมีน้อยและโอกาสในการที่เราจะประสบความสำเร็จมันก็จะมีมากนะครับอ่ะโอเค เรามาเริ่มต้นตั้งแต่พื้นฐานเลยนะครับสำหรับ Binary Option นะครับ ครับสำหรับ Binary Option นะครับ Binary Option เนี่ยคือเครื่องมืออนุพันธ์รูปแบบหนึ่งนะครับที่เราเนี่ย จะเอาไว้ใช้นะครับในการเดิมพันสินทรัพย์สินทรัพย์หนึ่งว่ามันเนี่ยจะมีทิศทางการวิ่งไปทิศทางใดในระยะเวลาที่เรากำหนดไว้นะครับผม ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็สามารถนะครับคาดการณ์ได้นะครับว่ามันจะขึ้นหรือจะลงนะครับแล้วถ้าเราเนี่ยคาดการณ์ว่ามันจะขึ้นเราก็แค่กดขึ้นนะครับคาดการณ์ว่ามันจะลงเราก็แค่กดลงนะครับซึ่งตรงนี้มันเป็นคอนเซ็ปต์ที่เข้าใจง่ายมากแต่ว่าตรงนี้นะครับ มันเป็นจุดหนึ่งที่ เราเนี่ยเห็นว่ามันง่ายแต่ลึกๆแล้วมันไม่ง่ายเลยนะครับเพราะว่าอะไรดูครับ ถ้าเราเนี่ยเปิดคำสั่งไปแล้ว ราคาเป็นไปตามทิศทางที่กำหนดเราก็จะได้ผลตอบแทนนะครับตามที่เขาบอกไว้นะครับเช่น ผลลัพธ์นะครับถ้าเขาบอกว่าผลตอบแทนอยู่ที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเราเนี่ยลงเงินไปเท่าไหร่นะครับเราก็จะได้ผลตอบแทนออกมาเนี่ยนะครับ เท่ากับ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่เราลงเห็นไหมเราลงไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับถ้าเราถูกทางเราจะได้เงินมา หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดห้า นะครับจะเห็นว่ามันก็จะมีส่วนต่างนิดนึงใช่ไหมเพราะว่าอะไรก็ต้องไปจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้กับทางโบรกเกอร์ใช่ไหมครับโบรกเกอร์เขาก็ได้เงินส่วนต่างตรงนั้นไปนะครับ แต่ว่าถ้าเราแพ้นี่แหละครับนี่แหละครับแพ้เราก็จะเสียเงินเต็มจำนวนนะครับในกรณีที่เราแพ้นะอันนี้จะต้องเข้าใจนะครับว่าเฮ้ยถ้าเราเนี่ยเนี่ยเราบอกว่าเนี่ยกราฟมันจะขึ้นนะแล้วเรากดขึ้นนะครับกดขึ้นเสร็จราคาเนี่ยมันขึ้นไปสุดท้ายใกล้หมดเวลาปุ๊บราคาทิ้งลงมาแล้วก็ปิดนะครับต่ำกว่าจุดที่เราเนี่ยทำการกดขึ้นเราก็จะเสียเงินนะครับดังนั้นตรงนี้นะครับเราจะต้องมองให้เห็นภาพนะครับว่าเวลาได้กับเวลาที่เสียมันไม่เท่ากันนะครับมันจึงเป็นที่มาว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีความรู้ในการมาเล่นไอ้แบบนี้สำหรับเล่นตลาด Binary Option เนี่ยนะครับ บอกได้เลยว่า ถ้าเราจะทำเงินในระยะยาวบอกเลยถ้าเราเล่นแบบหัวก้อยก็คือไม่มีอะไรเลยนะครับกดขึ้นกดลงอย่างเดียว มันคือการพนันครับ แต่ถ้าเรามองเห็นถึงความได้เปรียบเราศึกษา ความความเข้าใจกับมันนะครับหาความรู้นะครับเช่น เรา มองเกมระยะยาว เราจะเห็นว่าสุดท้ายถ้าเรากดหัวก้อยเนี่ย มันจะออกมาที่ ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ถ้าเรามีความรู้นะครับในเรื่องของการอ่านกราฟเทคนิค มันจะเป็นตัวช่วยนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับสร้างความแตกต่างในตลาดตรงนี้ เช่นถ้าเราเนี่ยเล่นหัวก้อย ห้าสิบ ห้าสิบ แบบนี้ยังไงระยะยาวเราหมดตัวครับ แต่ถ้าเรามีความรู้ในการอ่านกราฟเทคนิคและทำมันอย่างเป็นระบบ มันจะค่อยๆสร้างเงินให้กับเราให้กับเราไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย อย่างสม่ำเสมอได้เลยนะครับสำหรับตลาดแห่งนี้นะครับผมดังนั้น ตรงนี้เราต้องเข้าใจ concept มันนะครับจึงเป็นที่มาว่าเราเนี่ยจะต้องไปศึกษานะครับเรื่องของการวิเคราะห์กราฟเทคนิคนะครับเรื่องของการตีเส้นการมองแนวรับแนวต้านการอ่าน price action นะครับการสังเกตไอตัวพฤติกรรมของการเคลื่อนไหวของกราฟราคาพวกนี้นะครับมันจะช่วยนะครับให้เราเนี่ยสามารถที่จะหาจังหวะในการเข้าทำได้เราจะไม่ได้กดทุกนาทีเล่นทุกเวลาแต่เราจะเล่นเป็นเวลาและเราจะต้องทำความเข้าใจว่าเวลาไหน และราคาตรงไหนที่เราควรจะกดควรจะเล่นและเราจะรู้ว่าราคาแต่ละราคามันมีจุดที่มันเป็นราคาที่ได้เปรียบอยู่ผมยกตัวอย่างจากภาพที่เราเห็นข้างต้นนะครับเราจะเห็นว่าเส้นที่ผมตีเส้นแนวนอนเนี่ย มันจะมีการสัมผัสกันของราคาอยู่เห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ยอันนี้สามจุดนี้ มันคือราคาเดียวกันในเส้นระนาบแนวนอนตรงนี้นะครับ เดียวกันเลยเราจะเห็นว่ามันขึ้นมาชนตรงนี้มันลงขึ้นมาชนตรงนี้มันลงขึ้นมาชนตรงนี้มันลงเห็นไหมอันนี้เราก็จะมองได้ว่าเฮ้ยตรงนี้จะเป็นจุดที่เราโฟกัสในการกดลงได้เห็นไหมหรือด้านล่างตรงนี้ เฮ้ยตรงนี้มันชนแล้วขึ้นตรงนี้มันชนแล้วมันก็ขึ้นอ่าเห็นไหม ชนแล้วขึ้นเฮ้ยเราเห็นครั้งถัดไปครั้งนี้เออกดขึ้นได้ตังค์เว้ยเห็นไหมครับอันนี้คือการใช้ความรู้เทคนิคแต่ ถ้าสมมุติเรารู้แบบผ่านๆรู้แบบคร่าวๆอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้เฮ้ยชนขึ้นขึ้นไม่ถ้ามาลงมารอบนี้เดี๋ยวมันน่าจะขึ้นอีกแน่เลยแต่มันกลับไม่ขึ้นมันอาจจะลง แบบนี้เราก็ต้องมาเข้าใจว่าเฮ้ยทำไมมันถึงเป็นลักษณะแบบนี้วะหรือบางคนมองว่าอ๋อก็มันมี trend line เส้นนี้ประคองกราฟอยู่ว่ามันเป็น channel line ในการวิ่งลงแบบนี้ดังนั้น การเล่นขึ้นเนี่ยมันก็เล่นได้แต่ว่า ไม่ควรเล่นบ่อยเพราะภาพรวมยังเป็นขาลงดังนั้นความได้เปรียบในการเล่นเราควรจะโฟกัสในการเล่นฝั่งลงมากกว่าฝั่งขึ้นเห็นไหมครับอะไรพวกนี้มันเป็นการวิเคราะห์กราฟเทคนิคนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจนะครับว่าเราควรจะทำอะไรนะครับและเราไม่ควรทำอะไรนะ หรือ เรานะครับสามารถที่จะหยิบนะครับพวก indicator ต่างๆนะครับมาช่วยในการวิเคราะห์กราฟเทคนิคได้นะครับไม่ว่าจะเป็น indicator ตัวไหนนะครับไปศึกษาเรื่องอะไรมาเราลองหยิบมาดูแล้วถ้าเราเห็นว่ามันมีประโยชน์นะครับมันสามารถนำไปใช้ได้เราก็หยิบยกมาได้เลยนะครับผม ซึ่งส่วนตัวผมเองนะครับผมใช้เป็น Pure Technical โดยการดูกราฟแบบ กราฟเปล่าล้วนๆนะครับแล้วก็ตีเส้นนะครับแล้วก็อ่านพวก chart pattern นะครับสังเกตรูปแบบของพฤติกรรมของการเคลื่อนไหวของราคาเป็นหลักนะครับมันอาจจะเหมือนยากนะครับแต่ลึกๆแล้วถ้าเราเข้าใจมันจะไม่ยากนะครับผมก็จะค่อยๆทยอยสอนไปเนาะก็ไม่ต้องกังวลนะครับก็ทำให้แน่นอนนะครับหรือพวกแบบนี้เนี่ยเห็นไหมครับเราก็สามารถที่จะสังเกตแล้วก็เห็นทำให้จะเห็นว่าจังหวะที่เราชนะเนี่ยเราก็จะชนะแบบขาดได้เหมือนกันนะขาดลอยเลยเนี่ยมันก็ทำได้นะครับแบบนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างนะครับอ่ะ ถัดมานะครับเมื่อกี้เราก็เห็นแล้วนะครับว่าโอเคถ้าเรามีความรู้ การเทรดตรงนี้นะครับมันจะเปลี่ยนมันจะพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยเราจากที่เรามองว่ามันเนี่ยเหมือนการพนันมากเลยว่ะโอ้โหถ้าเราชนะเราได้น้อยเวลาเสียเสียโคตรเยอะแต่ถ้าเราพลิกมามองว่าเฮ้ย มันเนี่ยต้องใช้ความรู้นะถ้าไม่มีความรู้แน่นอนมันก็คือการพนันรูปแบบหนึ่งแต่ถ้าเรามีความรู้มีความเข้าใจและสร้างวินัยนะครับจัดการอารมณ์ตัวเองได้มีการบริหารหน้าตักจัดการเงินทุนมีการต่อยอดในเรื่องของตัวกำไรนะครับ สร้าง performance นะครับให้มันเนี่ยเติบโตในระยะยาวได้แน่นอนครับว่า มันจะสามารถนะครับสร้างเงินจำนวนมากได้เลยทีเดียวนะครับ อ่ะดังนั้น ตรงนี้เรามาต่อกันครับเรื่องของการเริ่มต้นเทรดนะครับถ้าเราจะเริ่มต้นจริงๆเนี่ยผมเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ย โฟกัสสามสิ่งนี้ไว้นะครับตอนที่เราเริ่มต้นนะครับก็คือ เราเนี่ยจะต้องเรียนรู้นะครับแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับหาความรู้ตลอดนะครับในเรื่องของกราฟเทคนิคครับถ้าเราเข้าใจเรื่องของกราฟเทคนิค เราจะได้เปรียบแหละ ถ้าเรามีการบริหารหน้าตักจัดการเงินทุนที่ดีเราก็ได้เปรียบแหละนะครับและถ้าเราสามารถที่จะจัดการอารมณ์และความกดดันนะครับ เราก็จะได้เปรียบ ถ้าเรามีสามสิ่งนี้บอกเลยว่า มันเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการเริ่มต้นเทรดครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีก็ ทยอยฟังคลิปผมไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะมีอัปเดตเนื้อหาเหล่านี้ทั้งหมดให้นะครับผม และถ้าเราเนี่ย นะครับเข้าใจทั้งสามสิ่งเราจะสามารถสร้างสิ่งเหล่านี้ได้คือ เราเข้าใจกราฟเทคนิคเราก็สามารถที่จะสร้าง win rate มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้และ win rate ที่มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะสามารถที่ทำจะทำเงินในระยะยาวให้กับเราได้นะครับ การบริหารเงินทุนเนี่ยนะครับถ้าเราเนี่ยจัดการดี ทุนเรารอดนะครับเมื่อเรามีทุนเราก็สามารถที่จะเอาทุนเนี่ยไปสร้างโอกาสใหม่ๆใช่ไหมครับและโอกาสที่มันเข้ามาถ้ามันเป็นโอกาสที่เราคว้าไว้แล้ว เราทำได้นะครับมันก็จะเกิดกำไรขึ้นมานะครับและเราก็เอากำไรพวกนี้นะครับไปต่อยอดนะครับสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตอีกทีนึงนะครับดังนั้นตรงนี้คนที่เริ่มต้นไวก็ได้เปรียบนะครับเพราะว่าการเริ่มต้นไวคุณเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้เยอะนะครับแล้วเราเนี่ยก็จะสามารถนะครับ ไปสร้างชีวิตได้ไวนะครับแต่อันนี้เป็นเพียงแค่มุมมองส่วนตัวผมนะบางคนก็คืออยู่มานานแต่ไม่เต็มที่ไม่จริงจังนะครับ เรื่อยเปื่อยไปเรื่อยสุดท้ายมันก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีดังนั้นเราต้องโฟกัสนะครับเต็มที่กับมันนะครับและสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของวินัยนะครับ วินัยเป็นสิ่งที่มันเนี่ยจะเอามาไว้ใช้ในการควบคุมตัวเราให้ทำตามแผนนะครับถ้าเราไม่มีวินัยแน่นอนครับ มันก็เกิดการเละเทะนะครับ overtrade นะครับไม่สนอะไรเลยกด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 อย่างเดียวสุดท้ายก็หมดตัวได้นะครับดังนั้นเรื่องเหล่านี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นนะครับถ้าเราอยากจะทำเงินจากการเทรด Binary Option ได้ โฟกัสและจริงจังนะครับผมก็จะพยายามนะครับนำเสนอในรูปแบบที่ผมใช้งานจริงและเราเนี่ยจะมุ่งเป้าไปที่ เป้าหมายในระยะยาวนะก็คือการเทรดไม่เพียงแค่จะมาเอาเงิน วันนี้พรุ่งนี้ได้ตังค์แล้วโอเคไป แบบนั้น มันไม่ยั่งยืนและสุดท้ายเราก็มักจะไปเสียให้กับตลาดในวันใดวันหนึ่งแต่ถ้าเราเนี่ยวางเป้าไว้ในระยะยาวเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างสม่ำเสมอ มันทำได้นะครับผม จึงเป็นที่มาว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในการเทรดเนี่ย มันคือการแบ่งเวลาและการหาความรู้นะครับให้เกิดความเข้าใจนะครับในการเทรดในระยะยาว ถ้าเราเนี่ยเข้าใจการเทรดในระยะยาวแล้วเนี่ยเราจะไปตลาดไหน ก็ทำได้หมดครับส่วนตัวผมผมเริ่มต้นที่ตลาด Binary Option ผมก็ไปขยับขยายพอร์ตไปสร้างพอร์ต เติบโตในตลาดอื่นๆได้โดยการที่เราเนี่ยมองถึงคอนเซปต์ถ้าเราเข้าใจคอนเซปต์แล้ว เราก็ไปตลาดไหนเราก็เอาตัวรอดได้นะครับผมดังนั้นเงิน มันไม่ใช่สิ่งที่มันสำคัญที่สุดเลยครับมันไม่ใช่นะครับแต่ เราจงเข้าใจว่าไอ้ตัวความรู้ และเวลาที่เรามีมากพอเนี่ย มันเนี่ยนะครับสามารถเริ่มต้นสร้างเงินได้เรื่อยๆ ถ้าเรามีเวลามีความรู้ เริ่มน้อยก็มีมากได้ครับ เรารู้จักนะครับทำความเข้าใจเรื่องของการสร้างเงินได้เราค่อยๆเป็นค่อยๆไป สิบไปร้อยร้อยไปพันพันไปหมื่นหมื่นไปแสนแสนไปล้าน หมายความว่าเราเริ่มต้นที่หลักสิบหลักหน่วยได้แต่ ตรงนี้นะครับคุณจะเต็มที่กับมันหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องไปตอบกับตัวเองนะครับและส่วนตัวผมผมก็มาแบ่งปันแนวทางและแนวคิดให้นะครับก็คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ รบกวนนะครับพี่ๆเพื่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์นะครับ พูดคุยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเราได้นะครับ ผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ แล้วเจอกันครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ